สวัสดีนะครับทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์ดูดวงชะตาจากวันเดือนปีเกิดจังหวัดที่เกิดเวลาเกิด คำพยากรณ์ดูดวงชะตาต่างๆเป็นแบบโดยรวมมหาภาคเป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติเพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไปตามหลักธรรมะทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์นะครับช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่งท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยนะครับอย่าง Delivery ช่องทางการติดต่อสื่อสารคำพยากรณ์ต่างๆของอาจารย์ก็ดูตามข้อมูลบนหน้าจอได้เลยนะครับบริการด้านอื่นๆท่านใดสนใจดูดวงชะตาแบบบุคคลนะครับก็ติดต่ออาจารย์ได้หรือดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านฤกษ์แต่งงานผ่าคลอดดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับศาสตร์คำพยากรณ์อื่นๆอีกมากมายก็สามารถติดต่อได้นะครับ สวัสดีนะครับชาวลัคนาราศีตุลประจำเดือนกรกฎาคม 2563 ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนะครับ ชาวลัคนาราศีตุลนะดวงชะตาของคุณเนี่ยเป็นคนที่รักความยุติธรรม นะครับชอบศึกษาหาความรู้เฉลียวฉลาดว่องไว นะครับ หน้าเนี่ยมักจะกลมนะริมฝีปากหนา นะครับเวลาคุณเดินเนี่ยชอบตบเท้าด้วย นะครับคุณเป็นไหมเวลาเดินเนี่ยชอบตบเท้า นะเหมือนทหารตำรวจ นะครับ ชาวราศีตุลนะดาวประจำตัวก็คือดาวพระศุกร์ ดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจริญภพตนุนะครับสถิตเนี่ยอยู่ในภพมรณะตำแหน่งเป็นเกษตร นะเจ้าชะตามีโอกาสที่จะได้ นะครับเดินทาง นะไปต่างถิ่นต่างแดนนะครับหรือเจ้าชะตามีสุขภาพที่แข็งแรงอายุยืน เว้นแต่ว่าคนเกิดในวันพุธ กลางคืน นะครับ ในดวงชะตาเนี่ยนะถ้าคุณตกอยู่ในภูมิพระราหูเนี่ยให้คุณระมัดระวังอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายได้ นะครับก็ต้องดูแลสุขภาพของตัวคุณเองให้ดีนะในดวงชะตานะครับ ดาวพุธนั้นเนี่ยนะจะเดินหน้าเสริฐนะครับ ในเดือนนี้ก็จะมีดาวพระเคราะห์ซึ่งโยกย้ายมีดาวพุธ ย้ายในวันที่ 4 กรกฎาคม 2563 เวลา 6:02 น.ดาวเสาร์พักองศานะครับในวันที่ 12 กรกฎาคม 63 เวลา 22:07 น.ดาวอาทิตย์ย้ายตำแหน่งเป็นมหาจักรวันที่ 16 กรกฎาคม 63 เวลา 20:15 น.ดาวพฤหัสบดีพักองศาเป็นเกษตรในวันที่ 17 กรกฎาคม 63 เวลา 18:54 น.นะครับและดาวพุธก็เดินหน้าเสริฐนะในวันที่ 27 กรกฎาคม 63 เวลา บ่ายโมง 23 นาที นะครับ เดี๋ยวก็มีพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญนะเดี๋ยวค่อยว่ากัน ชาวราศีตุลดาวพุธนั้นเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนภพสู่พระ นะครับ เดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็วในวันที่ 4 กรกฎาคม 63 นะสู่พระมาสถิตอยู่ในภพสู่พระ นะครับในดวงชะตาเนี่ยก็เป็นเกษตรแล้วก็เป็นพินทุบาท เจ้าชะตาเป็นบุคคลที่มีเครดิตชื่อเสียงนะครับ เป็นที่รู้จักของคนทั่วไปแต่ก็มักมีปัญหาความขัดแย้งเป็นประจำ นะครับ ในช่วงนี้คุณอาจจะมีความสุขและมีความสำเร็จ นะครับในด้านชื่อเสียงการงานการเงินที่ดีนะครับแล้วคุณก็จะมีความสุขในครอบครัว อีกด้วยนะความสุขในครอบครัวก็ถือว่า ดีนะครับในดวงชะตา ดาวพุธนั้นเนี่ยก็เป็นดาวเจริญภพวินาศด้วยเช่นกัน นะมาอยู่ในภพสุภะ นะครับเป็นเกษตรเป็นพิทุบาทเนี่ย ความเสียหายที่เกิดขึ้น เมื่อแก้ไขให้ผ่านพ้นไปได้แล้วก็จะส่งผลให้เจ้าชะตาเป็นที่ยอมรับในสังคมเป็นอย่างดี นะครับและทำให้เจ้าชะตาเนี่ยมีฐานะความเป็นอยู่ที่ดี ความเสียหายต่างๆมักทำให้เกิดชื่อเสียง นะครับทั้งในด้านดีและไม่ดีเพราะฉะนั้นให้คุณระมัดระวังเรื่องซุบซิบนินทา นะครับหรือเรื่องเมาส์แตกอะไรก็แล้วแต่ นะเพราะฉะนั้นก็ดูแลตัวเองนิดนึงนะครับทำอะไรก็ ทำในสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมาย นะครับ ต่อมาก็คือดาวเสาร์พัก องศา ดาวเสาร์พักเนี่ยในวันที่ 12 กรกฎาคม 63 เวลา 22:07 น.ดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวเจริญภพพันธุนะครับพักเนี่ยโคจรถอยหลังเข้าสู่ราศีธนูในภพสัจจะ ตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์นระคือโสโรวุฒโธชีโวสุโกเล่าสัจชาตนุพันธุเข้าปัตตนิละลาภา ญาติพี่น้องนะครับคนในครอบครัวมีเกณฑ์การพบปะเพื่อนฝูงหรือออกสังคมบ่อย ซึ่งส่งผลให้เจ้าชะตามีฐานะความเป็นอยู่ที่ดี นะครับ แต่ในช่วงนี้การเดินทางต่างๆก็ต้องระมัดระวัง เพราะดาวเสาร์พักอยู่ในราศีธนูว่าร้ายนักไม่ค่อยดี นะครับให้ระมัดระวังอุบัติเหตุต่างๆที่จะเกิดขึ้นด้วยนะครับอาจารย์ก็เคยพยากรณ์ นะไว้ในดูดวงชะตารายปี 2563 แล้ว นะครับ ว่าปรากฏการณ์ทั้งปีเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับทั้ง 12 ราศีเนี่ยอาจารย์ก็ได้ บอกไปแล้วนะครับ ต่อมาก็คือดาวพระพฤหัสบดี ดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนภพสัจชะ นะครับพระองศาเนี่ยเข้าสู่ราศีธนูก็อยู่ในภพสัจชะเป็นเกษตรเป็นอุดมเกณฑ์ สังคมของเจ้าชะตาเป็นสังคมที่มีฐานะความเป็นอยู่ที่ดี นะครับ ดาวพฤหัสบดีก็เป็นดาวเจ้าเรือนภพอริด้วยเช่นกันอยู่ในภพสัจชะ อริคือปัญหาอุปสรรคต่างๆศัตรู เจ้าชะตามักมีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นในสังคมที่เจ้าชะตาเกี่ยวพันอยู่ แต่ก็ส่งผลให้เจ้าชะตามีฐานะความเป็นอยู่ที่ดี นะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องเพื่อนด้วยนะครับอาจจะทำให้คุณเดือดร้อนได้ นะเจ้าชะตาควรคบเพื่อนที่อายุมากกว่า หรือเป็นผู้ใหญ่มีความรู้ประสบการณ์จึงจะดีนะครับ ถ้าคบคนอายุน้อยกว่าเนี่ยมักไม่ค่อยดีนัก นะครับไม่ค่อยที่จะเสริมดวงชะตาเท่าไหร่เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคบกับผู้ใหญ่ถึงจะดีนะครับในดวงชะตาคุณ ต่อมาก็คือดาว พุธ ดาวพุธเนี่ยจะเดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็วในวันที่ 27 กรกฎาคม 63 เวลาบ่ายโมง 23 นาที นะครับดาวพุธเนี่ยวินาศก็มาสถิตอยู่ในภพกัมมะ ความเสียหายต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นงาน หรือความรับผิดชอบของเจ้าชะตา นะครับหรือเจ้าชะตามีโอกาส นะที่จะมีงานลับๆนะหรือได้ทำงานแบบไม่เปิดเผยนะครับหรือไปรับงานนอกก็ได้งานพิเศษเป็นอีเวนต์ ก็ได้นะครับอย่างเช่นถ้าคุณเป็นอาชีพครูอาจารย์นะคุณอาจจะไปรับจ้างสอนพิเศษก็ได้ นะครับหรือก็ถือว่าเป็นรายได้เสริม นะให้กับคุณก็ถือว่าโอเคนะครับ ในดวงชะตา ต่อมาก็คือพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญ พระจันทร์จะเพ็ญอยู่ที่ภพสัจชะในวันที่ 5 กรกฎาคม 2563 เพ็ญเวลา 11:27 น.จะมีโชคลาภนะครับการงานของเจ้าชะตา นะจะทำไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับหรือความรับผิดชอบเนี่ยจะเกี่ยวพันกับคนรอบข้างหรือเพื่อนร่วมงาน นะครับงานสาธารณะหรือเกี่ยวข้องกับคนเยอะๆถึงจะดี นะครับก็มีโอกาสที่จะ มีโชคลาภด้วยนะครับ ต่อมาพระจันทร์ดับอยู่ที่ราศีกรกฎในภพกัมมะ ในวันที่ 20 กรกฎาคม 2563 พระจันทร์ดับเวลา 23:58 น.นะครับพระจันทร์ดับนั้นเนี่ยไม่ค่อยดีนัก ให้ระมัดระวังในเรื่องการงาน อาจมีปัญหาอุปสรรค นะครับในดวงชะตา ต่อมา สิ่งที่สำคัญเลยนะครับก็คือ เลขนำโชคเลขโชคลาภ ประจำเดือนกรกฎาคม 2563 ของชาวลัคนาราศีตุลนะครับ เลขนำโชคในเดือนนี้เบื้องต้นนะของคุณก็จะมีเลข 6 7 และ 21 นะครับ นะ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีตุล มีโชคมีลาภ นะครับถ้าคุณเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่อะไรก็แล้วแต่ซื้อเลขอะไรก็ขอให้คุณถูกแล้วกันนะ ต่อมานะครับก็มาดูการโคจรของดวงดาวที่สำคัญนะครับในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับการโคจรของดวงดาวใหญ่ในเดือนกรกฎาคมนี้ นะครับ การร่วมกันของดาวทั้งสองดวงนี้ก็คือดาวพระพฤหัสบดีกับดาวเสาร์ ถ้าได้ร่วมกันในราศีใดแล้วจะทำให้เกิดเหตุการณ์วุ่นวายต่อโลก ต่อดวงชะตาคนทั้ง12ราศีในด้านต่างๆนะครับอันเนื่องมาจากต่างคนต่างเป็นประธาน นะครับพระเคราะห์ ซึ่งดาวพฤหัสบดีก็เป็นประธานสุภเคราะห์ดาวเสาร์เป็นบาปเคราะห์ ในทางโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยะเนี่ยการโคจรดุจคันไถ เรียกว่าการโคจรอติวังคคติ นะครับ คือการโคจรไปแล้วย้อนกลับ จากราศีและเดินข้ามราศีมานะครับแล้วก็เดินไปเนี่ยอันเนี้ย ต้องระมัดระวังให้มากอันตรายนะครับ เพราะว่าดาวพระพฤหัสบดีกับดาวเสาร์เนี่ยเดินตามกันมา2ดวงเลย นะครับที่จริงดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยจะอยู่ในราศีธนู1ปี นะครับถึงวันที่14พฤศจิกายน2563ถึงจะย้ายเข้าสู่ราศีมังกร นะครับตำแหน่งเป็นนิจจังพังคะ นะ แต่ว่า นะครับดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยเดินมนนะครับตั้งแต่วันที่17มีนาคม63ถึง17กรกฎาคม2563นะครับ และก็จะเดิน เป็นปกติก็คือในวันที่14พฤศจิกายน2563ส่วนดาวเสาร์เดินมนนะครับตั้งแต่วันที่2มีนาคม63ถึง12กรกฎาคม63นะแล้วก็จะเดินเป็นปกติก็คือ ว่าวันที่5ธันวาคม 2563 นะครับ พอดาวเสาร์พักองศาเนี่ยกลับมานะวันที่ 12 กรกฎาคม 63 และดาวเสาร์ก็พัก 17 กรกฎาคม นะครับ ตามมากุมติดๆเลย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเกิด เหตุการณ์วุ่นวายเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตาม นะครับ อย่างเช่น นะ สมมุติถ้าเป็นโจรนะครับ โจรก็อาจจะหนี นะ พระก็ตามมาคุม นะครับ ตามมาจัดการ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเกิด เหตุการณ์ต่างๆที่อาจารย์ได้ บอกไว้ นะครับ ว่าคุณจะต้องเตรียมรับมือ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึง 5 ธันวาคมเลย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การลงทุนหรือทำสิ่งใดก็แล้วแต่ยังไม่ควรลงทุนจำไว้ นะครับ ทั้ง 12 ราศี แต่ถ้าคุณจะจับเสือมือเปล่าสามารถทำได้ นะครับ ติดต่อประสานอะไรก็แล้วแต่เนี่ย นะในช่วงนี้ยังไม่ควรที่จะลงทุนเท่าใด นะครับเพราะฉะนั้นก็ ระมัดระวังไว้นิดนึงนะอันตรายเหมือนกันนะครับ ดาวเสาร์กับดาวพฤหัสบดีนะครับ มักจะทำให้คุณเนี่ยอาจจะมีความลังเลใจค่อนข้างสูง นะครับ มีความลังเลใจ นะ คิดนู่นคิดนี่คิดนั่งนะครับ แต่พวกนี้เนี่ยนะมีอุปนิสัย ที่เขาเรียกว่ารักพี่เสียดายน้อง นะครับ คือรักพี่เสียดายน้องประมาณนี้ นะในดวงชะตานะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยการโคจรของดวงดาวพฤหัสบดีกับ ดาวเสาร์นี้อาจารย์ก็ได้บอกไปแล้ว นะครับ ให้คุณระมัดระวังนะทำอะไรโดยความไม่ประมาท นะครับ ที่สำคัญเลยนะอุบัติเหตุ อาจารย์เคยทายไว้แล้วนะครับ ในดวงชะตารายปีเนี่ย นะ ทั้ง 12 ราศี นะครับ คุณไปดูได้เลย นะหรือคุณก็ไปดูในราศีธนูก็ได้ นะครับ เสาพัก ว่าร้ายนักไม่ดีนะครับ อยู่ในเรือนพระพฤหัสบดีเนี่ยอย่าง ให้คุณระวังนะครับ ก็คืออุบัติเหตุสำคัญ มากเลย นะดาวพระพฤหัสบดีพักนะครับศีลธรรมก็อาจจะด้อยลงไปบ้าง นะเพราะฉะนั้นคือต้องยึดมั่นในศีลธรรม นะครับ คุณงามความดีต่างๆมันเป็นสำคัญ นะ อย่าตกใจนะ <laughs> ให้คุณระมัดระวังไว้ นะครับ ที่อาจารย์บอกว่านะบรรลัยจะเกิดขึ้น นะครับ คือมันอาจจะเป็นการธรรมะปาธรรมก็ได้ หรือถ้าเป็นเหตุการณ์ภัยธรรมชาติต่างๆ เป็นการช่วยเหลือก็ได้ นะครับ นะจากอิทธิพลของดาวพระพฤหัสบดีและดาวเสาร์นะครับ ชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ในเดือนนี้นะดวงชะตาคุณเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรมากมายนัก นะครับ แต่ก็ต้องให้ระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุการเดินทางต่างๆนะครับ ในเดือนนี้คุณก็มีโอกาส ที่จะได้เซ็นสัญญานะครับ เอกสารต่างๆเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องการงาน ตั้งแต่ช่วงวันที่ 27 กรกฎาคมเป็นต้นไปนั้นเนี่ย ก็เป็นโอกาสที่ดีในดวงชะตาในด้านการงานของคุณนะครับ โอเคนะ ในด้านการเงินก็ยังมีรายจ่ายต่อเนื่อง ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ และไม่ควรที่จะร่วมธุรกรรม หรือทำสัญญา นะครับ ที่เป็นหุ้นส่วนอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คุณจะต้องทำด้วยตัวของคุณเองอ่ะถึงจะดี นะครับนะ แต่ถ้าคุณไปร่วมหุ้นส่วนเนี่ยมีโอกาสที่จะถูกเบี้ยวหรือถูกโกงสัญญาได้ นะครับ ในช่วงนี้ควรทำด้วยตัวของคุณเอง นะถึงจะดีนะครับ โอเค ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีตุลทุกคนโชคดีและมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดแชร์คลิป กดกระดิ่ง ให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ